สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา ทำนะคะ10อันดับสกุชี่ที่ชอบนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเปลี่ยนมุมถ่ายแล้วนะ นี้มันอาจจะแบบสว่างดีนะคะ ก็มาเริ่มที่อันดับที่10กันก่อนเลยนะคะอันดับที่10นะคะก็จะเป็นตัวนี้เนาะ หมานะคะ สโลมา เป็นหมานะคะอันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันดับที่9นะคะ อันดับที่9ก็จะเป็น เป็นตัวนี้นะคะ ครัวซองนะ นี่ครัวซองนะคะสโลนะ อันดับที่7นะคะก็จะเป็น ตัวนี้แล้วกันนะ มินนี่เมาส์นะคะ อันดับที่7นะคะ อันดับที่6นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย ค่ะ มินิอันนี้เมื่อวันเนาะ 6นะคะ ต่อไปนะคะอันดับที่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันดับที่7นะคะ เดี๋ยว ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันดับที่5อันดับที่5นะคะก็จะเป็นนี่ ซาลาเปากุเรฮามะนะคะ หน้าตา ซาลาเปามามินินะคะไม่ใช่ไซส์มีเดียมนะ ค่ะอันดับที่4นะคะก็จะเป็นตัวนี้ อันดับที่4อันดับที่3นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะ ปลาไทกินะคะตัวนี้แบบสโลว์มากเลย ความสโลว์ของเขา มันสโลว์มากจริงนะ ที่มันสโลว์มากแต่ว่า ก็มันไม่โฟกัสนะคะแบบที่3เรานับได้ผิดนะคะอันนี้นะคะเป็นอันดับที่3เนาะ ปังอบนะคะตัวนี้สโลว์มากนะคือบีบครั้งหนึ่งนะคะไม่ขึ้นเลยนะ มันนุ่มด้วยแหละ นับได้ผิดนะอันดับที่2นะคะตัวนี้ครีมพัฟ นะ ครีมพัฟนะคะสโลว์มากนะคะมีแล้วใช่ไหม เป็นของสกุชิฟัน กินหอมบอกชาเขียวแล้วกัน ตอนนี้มันคือแบบเยอะมากนะ ตอนนี้ว่าจะปล่อยอยู่นะ ตอนนี้เยอะมาก นี่ค่ะก็จะเป็นลายเส้นถูกไหม นี่นะคะก็จะเป็นลายเส้นนะเขียนว่าสกุชี่ฟันนะ ตรงลายเส้นมันก็แตกครับอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากตัว แทนแทนแทน Baby Bear ของไอบรูมนะคะ ก็จะเป็นตัวไหนไม่ได้นอกจากตัวนี้เพราะตัวนี้ค่ะชอบมากเนื้อดีมากค่ะกลิ่นหอมช็อกโกแลตมากเลยค่ะจะให้ดูนะมีลายเส้นเขียนว่าบรูมด้วยนะคะ โอ้ยกลิ่นหอมมากคือตอนนี้ค่ะเราแกะพัสดุทำคลิปแกะพัสดุไปแล้ว นี่จะลงมากแบบ หอมมากเลย ช็อกโกแลตเลยนะคะ ช็อกโกแลตเลยนะดูดิ slow ด้วย นี่นะคะก็จะเป็นลายเส้นเนาะเขียนว่าบรูมนะคะตรงนี้เนาะ โฟกัสหน่อย นี่ค่ะก็จะเขียนว่าบรูมนะคะแล้วตรงเท้ามันอีกข้างนึงเขาก็จะเขียนว่านี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะมันตัวดีเนาะ ช็อกโกแลตมากเลยนะคะสีที่ rare ที่สุดนะคะก็จะเป็นสีชมพูเนาะ rare ต่อมานะคะก็จะเป็นสีช็อกโกแลตแล้วก็ rare รองที่สามนะคะก็จะเป็นสีฟ้าหรือเปล่าเนาะแต่สีชมพู rare สุดนะ โดยเฉพาะสีเป็นแบบเป็นพวกแบบสีชมพูอ่ะ เช่นชีสเค้กไอบูมกับ Baby Bear ไอบูมสีชมพูมันก็ rare สุดอ่ะ น่ารักมากเก็บใส่แพ็กเกจเดี๋ยวตำหนิขึ้นเยอะนะคะ ก็อันนี้ค่ะเป็นมือสองนะราคาแบบถูกมากๆนะคะ ถูกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากแพ็กเกจแบบ โอ้โหสวยจังค่ะ มีคนบอกว่าเราสวยจัง นี่ดูดีน่ารักมากนะคะ baby มันเป็น baby มันเป็นหมีที่ หมีทารกกินที่ เพื่อนเราเอาไปให้เพื่อนดูนะคะเพื่อนว่าเป็นหมีช็อกโกแลตนะคะ กินมันหอมช็อกโกแลตมากก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย